สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในบทที่ 2 เรื่อง My Meal กันนะคะ
Unit 2. My Meal. First try.
Number 1. Listen and say. Breakfast is ready.
What's for breakfast, Mom?
We have sandwiches and fruit. Coffee is for Dad, and the juice is for you. It's good for your health.
ต่อไปเราจะมาทบทวนคำศัพท์ แล้วก็จะไปฟังบทสนทนาต่อไปกันนะคะ คำแรกค่ะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังก่อนค่ะ เราให้นักเรียนอ่านตามนะคะ Coffee อ่านตามพร้อมกันค่ะ Coffee คำต่อไปค่ะ Fish อ่านตามพร้อมกันค่ะ Fish ต่อไปค่ะ Juice อ่านตามพร้อมกันค่ะ Juice ต่อไปค่ะ Fruit อ่านตามพร้อมกันค่ะ Fruit คำต่อไปค่ะ Milk อ่านตามพร้อมกันค่ะ Milk ต่อไปค่ะ A sandwich อ่านตามพร้อมกันค่ะ A sandwich เดี๋ยวคุณครูจะอ่านบทสนทนานี้ให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบและให้นักเรียนอ่านตามนะคะ A sandwich is for me. Fish is for you. It's good for your health. Milk is for you. Juice is for me. อ่านตามพร้อมกันค่ะ A sandwich is for me. Fish is for you. That's good for your health. Milk is for you. Juice is for me. ต่อไปครูจะให้นักเรียนฟังบทสนทนาแล้วลองอ่านตามเหมือนเดิมนะคะ
Study more.
Number 1. Listen and say.
What are you going to have for lunch?
I'm going to have fried rice and a chocolate donut. What about you?
Spaghetti and a banana.
สำหรับวันนี้เราก็จบบทเรียนของเราแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวน ลองหัดอ่าน จำคำศัพท์ให้ได้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ